You make me feel so.
Million Channel.
สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Max Million Channel นะครับ วันนี้เราจะมาลองรีวิวตัวละครใหม่กันนะครับ เป็นตัวสโมเกอร์นะครับ ในร่างของทาชิงินะครับ ก็เป็นสาวแว่นที่สวยเซ็กซี่เชียวนะครับ เรามาดู skill กันก่อนนะครับ skill 1นะครับ สร้างความเสียหายต่อเนื่องให้ศัตรูที่อยู่ระยะใกล้นะครับ นอกจากนี้ระหว่างกดปุ่ม skill ค้างไว้ จะสร้างความเสียหายอย่างต่อเนื่องให้ศัตรูระยะใกล้ในขอบเขตที่กำหนดนะครับ และมีโอกาสมอบสถานะ สลบนะครับ เมื่อปล่อยปุ่ม skill เมื่อเวลาผ่านไปตามที่กำหนดนะครับ ก็น่าจะเป็น skill ที่กดใช้ค้างได้นะครับ แล้วก็ปล่อยเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ skill ที่ 2 เป็นพุ่งชนสร้างความเสียหายให้ศัตรูที่อยู่ระยะใกล้นะครับ นอกจากนี้จะลดพลังโจมตีต่อตัวละครที่เป็น อันนี้ก็คือ ถ้าเป็นพวกมีพลังผลวิเศษ พวกลูฟี่ลออะไรเงี้ยนะครับ หลังจาก skill ทำงานจะได้รับผลไม่เสียการทรงตัวในระยะเวลาที่กำหนด เราลองไปดูใน อันนี้เป็น rank เริ่มต้นเลยนะครับ เป็น ID แบบว่าเก็บเพชรไว้นะครับผม มาลองดู skill ต่างๆกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง เรามาลองไล่ตี bot กันนะครับผม อันนี้ก็ rank แรกๆเลยก็น่าจะเจอแต่ bot แล้วครับ เราลองมาดูกันว่าตีธรรมดาและ skill ใช้ยังไง ตียังไงเป็นยังไงบ้างนะครับ ส่วนใครที่ได้เวลเยอะๆแล้วนะครับ อัพโหดๆแล้วไปลง rank สูงๆแล้ว ใช้ได้ไหมเป็นยังไงยังไงมาแชร์กันหน่อยนะครับผม เราลองไปดูกันรอบนี้ ฝั่งเรามีลอกับโคลาซอนด้วยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น bot หมดนะครับ rank แรกๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราลองมาไล่ตีเหมือนกันนะครับ ลองดู skill แต่อย่างกันว่าเป็นยังไงนะครับผม ทาชิงิครับสาวแว่น แต่ในร่างเนี่ยเป็นสโมเกอร์นะ ก็เลยดูแบบห้าวๆเฮี้ยวๆนะครับ มีปลดกระดุมเสื้อนะครับผม sorry ก่อนเพื่อนๆ เรามาทดสอบตัว ชูว่าขออนุญาตปรับจอนิดนึงนะครับ กล้องอัตโนมัตินะครับผม พอดีไม่ถนัดนะครับ <laughs> ถนัดแบบว่าวิ่งและเลื่อนเองนี้มากกว่านะครับ สตรีธรรมดานี่ก็จะเป็นแบบฟัน ฟันอ้อเป็นถีบแล้วก็รัวๆโอ้หลาย step อยู่นะครับ เรามาลองดู skill หนึ่งที่เขาว่ารัวก่อนนะครับ เป็นยังไง ปัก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 อ๋อ แล้วก็ ตีสุดท้ายเป็นแทงไปข้างหน้านะครับ แต่ต้องกดค้างนะครับผม ถือว่าใช้ได้นะครับ ผมว่าจบเร็วแน่เลยอย่างเงี้ย เดี๋ยว เรามาลอง skill 2กันนะครับว่าเป็นยังไง skill 2ครับ พุ่ง ก็จะเป็นการที่โดนค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นผู้ที่ใช้พลังผลปีศาจเนี่ย ก็จะเขาเรียกว่า จะได้รับความเสียหายหรือ damage มากกว่าเดิมนะครับผม ฟันทีบทุกชุกชุกชุกเป็นตีตกรอบสุดท้ายครับ เรามาลอง skill 1กันอีกทีหนึ่ง จะไปไหนนี่ครับทุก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  กดค้างก็รัวค่อนข้างนานเหมือนกันนะถึงจะไม่โดนตัวอะไรก็เถอะนะครับผม โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ skill 2ก็จะเป็นพุ่งแทงไปข้างหน้านะครับเหมือนใช้เขาเรียกว่ากระบองหินไคโลนะครับผม พุ่งแทงไปด้านหน้านะครับ โอเคเรามาลองกันดูอีกสักตาหนึ่งนะครับ ตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะโอ้โหพวกดึงธงกัน5ธงยับเลยนะครับผม นี่ขนาดเล่นกับบอลนะที่โลนะครับมัวแต่ลอง skill นะครับผม โอเค ป่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกตาหนึ่ง โอ้ level up กระจุยกระจายนะครับแรงแรกๆก็จะได้ของเยอะอะไรเยอะนิดนึงนะครับผม มีการปลดล็อกต่างๆนะครับ มีใครใช้แล้วเป็นยังไงนะครับแรงสูงๆอะไรยังไง พูดคุยกันได้นะครับ ส่วนตัวผมว่าก็ถือว่าโอเคนะถ้าเอาไว้ปราบพวกแบบว่า พลังผลปีศาจอะไรเงี้ยนะ แต่ไม่รู้ว่าบางไหมนะครับแต่เป็นสายหมัดสีแดงนะถ้าไม่อัพ ไม่ใส่เหรียญเลือดเหรียญป้องกันอะไรเงี้ยนะก็น่าจะร่วงง่ายเหมือนกันนะ แต่คือเป็นตัวที่แบบดูเซ็กซี่มากเลยนะครับ ถึงในร่างจะเป็น ผู้ชายสโมเกอร์ก็ได้ <laughs> ก็รู้สึกจะเป็นร่างที่3ของทาชิงิในเกมนี้แล้วนะครับผม ส่วนใหญ่ก็บอททั้งนั้นนะครับลองไปไล่ฟาดเหมือนกัน รอบนี้เราจะแบบไปแบบโหดเลยลองไปไล่ตีมันเลย ปล่อยให้สายโล่เขาดึงธงแรกกันธงไว้นะสนิกแมนแย่งต่อยแน่เลย ฟุบรู้ อ่ะ รัวนานครับแล้วดอกสุดท้ายครับใครเดินมาโดนจิ้มด้วยนะครับ ปัง นี่ครับ skill ที่2เป็นการพุ่งไปนะครับพุ่งไปข้างหน้านะ ยืนดึงเท่ๆเลยนะครับเราอย่าเพิ่งดึงธงครับ เดี๋ยวเรา ลอง skill กันก่อน ฟาดฟาดแทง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 ฟุบมันหลาย step อยู่นะครับการตีธรรมดานะครับผมฟุบฟุบตึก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  ถือว่าก็โอเคนะครับเป็นตัวที่ ระดับหนึ่งแต่ว่าผมว่า skill ระยะอะไรเงี้ยมันยังไม่แบบว่าโกงหรืออะไรเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดเอาไว้กันพวกแบบว่าใช้พลังผลปีศาจอะไรเงี้ยถือว่าโอเคอยู่นะ โอเคก็ประมาณนี้ครับตัวทาชิงินะครับในร่าง ผู้ผิดสโมเกอร์นะครับในร่างของทาชิงินะครับสาวสวยนะครับผม โอเควันนี้ใครชอบนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับก็รีวิวกันคร่าวๆเท่านี้มีอะไรพูดคุยหรือใคร อัพโหดๆแล้วอะไรเงี้ยนะครับมาพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ